เธอรักฉัน หรือแค่หลอกใช้ ฝนตกหนักในคืนที่ถนนเงียบผิดปกติ ไฟนีออนกระพริบสะท้อนแอ่งน้ำเหมือนดวงตาที่จ้องมอง ฉันยืนรอเธอหน้าคาเฟ่เก่า กลิ่นกาแฟไม่ลอยปนกับกลิ่นฝนเย็นเฉียบ เสียงนาฬิกาข้อมือเต้นดังในหู หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่า เธอมาช้า รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินดังชัด รอยยิ้มของเธอสวยเหมือนเดิม แต่ดวงตาไม่อุ่นเหมือนก่อน มือเธอเย็น เย็นจนฉันสะดุ้ง เธอบอกว่าคิดถึง เสียงนุ่มแต่ปลายคำสั่น ฉันมองเห็นเงาเราในกระจกคาเฟ่ เงาของฉันยืนใกล้ เงาของเธอถอยห่าง โทรศัพท์ในมือเธอสั่น เธอรีบคว่ำหน้าต่อ เสียงแจ้งเตือนหยุด ความเงียบกลับมาหนักอึ้ง ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอหัวเราะเบา หัวเราะที่ไม่มีแววตา ลมพัดผ่านซอกตึก ขยะปลิวครูดพื้นดังครืด เธอเลี่ยงสายตา นิ้วมือกดแน่นที่กระเป๋าเสื้อ ฉันได้กลิ่นน้ำหอมใหม่ ไม่ใช่กลิ่นที่ฉันเคยให้ คำถามค้างอยู่ในลำคอ ลิ้นชา คอแห้ง เธอก้าวเข้ามาใกล้ เสียงหายใจเธอชิดแก้มฉัน เธอกระซิบว่าขอโทษ น้ำเสียงเรียบ ไร้อารมณ์ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ภาพตรงหน้าสั่นไหว ฉันเห็นซองเอกสารโผล่จากกระเป๋าเธอ ชื่อฉันพิมพ์ตัวหนา หัวใจหล่นวูบ มือฉันสั่นจนจับอะไรไม่อยู่ เธอเงยหน้า ดวงตาเย็นเฉียบเหมือนกระจกแตก เธอเอื้อมมือมาจับแขนฉัน แรงบีบแน่นเกินคำว่าปลอบ เสียงฝนกลบทุกอย่าง ยกเว้นเสียงลมหายใจของเธอที่ดังชิดหูฉัน เธอเริ่มเปิดซอง กระดาษขยับดังกรอบแกรบ ฉันพยายามดึงแขนออก พื้นลื่น เท้าฉันเสียหลัก ไฟดับไปครึ่งถนน ความมืดไหลเข้ามา เธอพูดชื่อฉันอีกครั้ง ช้า ชัด ใกล้จนฉันรู้สึกถึงความเย็นบนผิวหนัง เธอพูดชื่อฉันอีกครั้ง เสียงต่ำ นิ่ง เหมือนอ่านจากกระดาษ ลมหายใจของเธอรดแก้มฉัน เย็น ชื่น ปนกลิ่นน้ำหอมที่ไม่คุ้นเคย ฉันพยายามตั้งสติ ปลายเท้าสัมผัสพื้นหินที่เปียกฝน เย็นจนรู้สึกชา มือของเธอยังจับแขนฉันแน่น แรงบีบทำให้เลือดเต้นตุบใต้ผิวหนัง ฉันได้ยินเสียงกระดาษในซองขยับ ชา ระมัดระวัง เหมือนเธอเลือกจังหวะ ไฟถนนดวงหนึ่งดับสนิท เงาของเราแตกเป็นเสียงบนพื้น เสียงรถไกลๆผ่านไป แต่ตรงนี้เงียบเกินไป ฉันกลืนลมหายใจ ลำคอฝืด เหมือนมีอะไรติดอยู่ข้างใน เธอเริ่มอ่านข้อความ น้ำเสียงราบเรียบ ไร้ความรู้สึก ชื่อฉันถูกเอ่ย พร้อมตัวเลข พร้อมลายเซ็น หัวใจฉันเต้นแรง แรงจนเหมือนจะดันซี่โครงออกมา ฝ่ามือฉันเปียก ไม่รู้ว่าเป็นฝนหรือเหงื่อ เธอเงยหน้าขึ้นมามอง แสงไฟที่เหลืออยู่สะท้อนดวงตาเธอ ว่างเปล่า เหมือนหลุมลึก ฉันพยายามพูด แต่เสียงไม่ออก ริมฝีปากแห้ง สั่น ไร้คำ เธอปล่อยแขนฉัน ช้าแต่สายตายังตรึง ความรู้สึกโล่งไม่ได้เกิดขึ้น มีแต่ความหนาวที่ไหลเข้ามาแทน เอกสารในมือเธอถูกพับครึ่ง เสียงกระดาษคม บาดหู เธอเก็บมันกลับใส่ซอง เหมือนไม่มีอะไรสำคัญ ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าเหยียบแอ่งน้ำ น้ำกระเซ็นขึ้นขากางเกง เธอไม่ขยับ แค่ยืนมอง เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความเงียบหนักกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงสายตาคนอื่น เหมือนมีใครซ่อนอยู่ในเงามืด ลมพัดอีกครั้ง พาเศษกระดาษปลิวผ่านหน้า เธอถามว่าหนาวไหม น้ำเสียงเหมือนห่วงใย แต่สีหน้าไม่เปลี่ยน ฉันพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว สมองช้าลง เหมือนถูกกดทับ เธอขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันเห็นเส้นเลือดเล็กใต้ตา มือเธอแตะไหล่ฉัน เบา แต่ทำให้ฉันสะดุ้ง ผิวสัมผัสนั้นเย็น ไม่มีความอบอุ่น เธอบอกให้ฉันใจเย็น คำพูดลอยอยู่ในอากาศ ไม่แต่หัวใจ ฉันมองไปรอบๆ ร้านค้าปิดหมด ม่านเหล็กสะท้อนแสงฝน กล้องวงจรปิดมุมถนนกระพริบไฟแดง เหมือนดวงตาที่ไม่กระพริบ ฉันอยากถาม แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เธอหันไปมองถนน เหมือนรอใครบางคน เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากท้ายซอย จังหวะสม่ำเสมอ ไม่รีบ ฉันหันไปตามเสียง หัวใจหดตัว เธอยิ้มบาง รอยยิ้มที่ไม่ถึงดวงตา เธอบอกว่าไม่นาน ทุกอย่างจะเรียบร้อย คำว่าเรียบร้อยทำให้ท้องฉันบีบตัว ลมหายใจสั้นลง เงาคนค่อยๆชัดขึ้น รูปร่างสูง สวมเสื้อกันฝนสีเข้ม หยดน้ำไหลจากปลายแขนเสื้อเขา ตกกระทบพื้นเป็นจังหวะ ฉันถอยอีกก้าว หลังชนผนังอิฐเย็นเฉียบ อิฐหยาบขูดหลังเสื้อ ความรู้สึกจริงจนเจ็บ เธอหันกลับมามองฉัน สายตานิ่ง มั่นใจ เธอบอกว่าเชื่อใจเธอ เหมือนที่เคยทำ ความทรงจำเก่าแล่นเข้ามา เสียงหัวเราะ วันที่แดดอุ่น แต่ภาพเหล่านั้นซีดจาง ถูกฝนลบออก ชายคนนั้นหยุดห่างไปไม่กี่เมตร ยืนใต้ไฟถนนที่ยังติดอยู่ แสงส่องให้เห็นใบหน้า เรียบ เฉย เหมือนกำลังทำงาน เขามองมาที่ฉัน สายตาประเมิน ไม่ใช่สายตาคนแปลกหน้า เธอขยับไปยืนข้างเขา ระยะห่างระหว่างเราถูกกำหนดใหม่ ฉันรู้สึกเหมือนถูกตัดออกจากโลกเดิม เสียงรอบข้างเบาลง เธอพูดกับเขาเบาๆ ฉันจับคำไม่ได้ แต่เห็นปากขยับชัด เขาพยักหน้า ครั้งเดียว หนักแน่น มือเขาขยับไปที่กระเป๋าเสื้อ ชา ไม่รีบ หัวใจฉันเต้นแรงอีกครั้ง แรงจนเจ็บ ฉันมองหน้าเธอ พยายามค้นหาความลังเล ไม่มี มีแค่ความเด็ดขาด เธอหันมาหาฉัน เอ่ยชื่อฉันเป็นครั้งที่สาม ครั้งนี้ น้ำเสียงอ่อนลง แต่แฝงความห่างไกล เธอบอกว่าทุกอย่างมีเหตุผล เหตุผลที่ฉันยังไม่รู้ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นอีกครั้ง เสียงดังกลบคำพูด น้ำไหลลงตามเส้นผมฉัน หยดลงตา แสบ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นโลหะจางๆลอยมากับลม ฉันกำมือแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนเจ็บ เธอขยับมาบังหน้าเขาเล็กน้อย เหมือนท่าทางปกป้อง หรือควบคุม เธอขอให้ฉันฟัง ฟังจนจบ เสียงฝน เสียงหัวใจ เสียงหายใจปะปนกัน ฉันพยักหน้า ไม่รู้ว่าตกลงหรือยอมแพ้ เธอเริ่มเล่าช้าเป็นขั้นเป็นตอน เรื่องเงิน เรื่องสัญญา เรื่องชื่อของฉัน คำแต่ละคำเหมือนของมีคม กรีดลงบนความเชื่อใจ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นเอียง ร่างกายโคลง ชายคนนั้นยื่นมือออกมา ไม่แตะ แค่รอ เธอมองมือเขา แล้วมองฉัน สายตานั้นบอกให้เลือก โดยไม่พูด ลมแรงพัดผ่านซอย เสื้อกันฝนปลิว ไฟถนนกระพริบอีกครั้ง สว่าง ดับ สว่าง ในจังหวะที่แสงกลับมา ฉันเห็นเงาตัวเองบนพื้น เล็ก บิดเบี้ยว เธอเอ่ยคำสุดท้ายของประโยคนั้น ชัด หนัก มือฉันเริ่มสั่นอีกครั้ง แต่เท้ากลับหยุดนิ่ง เสียงฝนยังคงตก ไม่หยุด เหมือนเวลาที่ถูกดึงให้ยืดยาว ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝน กลิ่นอิฐ กลิ่นน้ำหอมของเธอ ทุกอย่างปะปน จนแยกไม่ออก ฉันเงยหน้าขึ้น มองเธอ มองชายคนนั้น คำถามเดิมวนกลับมาในหัว ดังขึ้น ชัดขึ้น เธอรักฉัน หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงการจัดฉาก ก่อนที่ฉันจะได้พูดอะไร เธอขยับเข้าใกล้อีกก้าว ริมฝีปากขยับ เตรียมเอ่ยคำถัดไป ริมฝีปากของเธอขยับช้าเหมือนเลือกคำอย่างระมัดระวัง ฉันจ้องมองการเคลื่อนไหวนั้น หัวใจเต้นรัว เหมือนรู้ว่าคำถัดไปจะเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงฝนลดระดับลง แต่ไม่หยุด หยดน้ำกระทบพื้นดังสม่ำเสมอ เธอเอ่ยชื่อฉันอีกครั้ง คราวนี้เบามาก แทบกลืนไปกับลม ฉันเอนศีรษะเล็กน้อย พยายามฟังให้ชัด ทั้งที่ในหัวเริ่มอื้อ เธอบอกว่าฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ น้ำเสียงจริงจัง ไม่เปิดช่องให้ถาม ชายคนนั้นขยับเข้ามาอีกนิด รองเท้าของเขาหยุดใกล้ปลายเท้าฉัน ระยะห่างหายไป ฉันได้กลิ่นลมหายใจของเขา จาง แต่แข็งกระด้าง ไฟถนนด้านหลังเขาส่องเงาขึ้นกำแพง เงาสองเงาซ้อนทับกัน ใหญ่ กดทับ เธออธิบายต่อช้าเป็นลำดับ ทุกคำเหมือนก้อนหิน ตกลงในอกฉัน หนัก จม ฉันพยายามจับใจความ แต่บางประโยคหลุดหาย เหมือนเสียงถูกกลืนโดยความกลัว มือฉันเย็น นิ้วแข็ง ขยับยาก เธอบอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นก่อนที่ฉันจะรู้ ก่อนรอยยิ้ม ก่อนคำสัญญา ภาพวันแรกที่เราพบกันแล่นเข้ามา ร้านกาแฟว่าง เพลงเบา ภาพนั้นแตก เหมือนกระจกที่ถูกฝนซัด ฉันกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก ทั้งที่ฝนยังตก ชายคนนั้นยกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนส่งสัญญาณ เธอหยุดพูดทันที ความเงียบกลับมา แน่น อึดอัด ฉันรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวบางลง หายใจไม่เต็มปอด เธอหันไปมองเขา สบตา สั้น ชัด เขาพยักหน้าอีกครั้ง ชา หนัก เธอหันกลับมาหาฉัน ดวงตาที่เคยหลบ ตอนนี้จ้องตรง เธอบอกว่าฉันต้องเข้าใจ เข้าใจเพื่อให้ทุกอย่างจบง่าย คำว่าจบทำให้หัวใจฉันสะดุด เต้นพลาดจังหวะ ฉันมองมือเธอ มือที่เคยกุมมือฉัน ตอนนี้กำแน่น ข้อนิ้วซีด เส้นเอ็นตึง ลมพัดแรง เสื้อผ้าของเราปะทะกันเบาๆ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่น ไม่รู้ว่ามาจากลมหรือร่างกายฉันเอง ชายคนนั้นหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋า วัตถุสีดำ เรียบ สะท้อนแสงฝน หัวใจฉันกระแทกแรง เหมือนถูกเขย่า เธอขยับตัวเล็กน้อย ยืนบังฉันจากสายตาเขา ท่าทางนั้นทำให้ฉันสับสน ระหว่างการปกป้อง กับการควบคุม เธอพูดต่อ เสียงต่ำ เร่ง เธอบอกว่าฉันยังปลอดภัย ตราบใดที่ทำตาม คำว่าทำตามก้องในหัว ดัง ซ้ำ ฉันพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว กล้ามเนื้อทำงานแทนความคิด ชายคนนั้นลดมือ เก็บวัตถุนั้นกลับ ความตึงเครียดไม่หาย แค่เปลี่ยนรูป เธอถอนหายใจยาว ไหล่ตกลงเล็กน้อย ฉันเห็นหยดน้ำเกาะขนตาเธอ ไม่รู้ว่าเป็นฝนหรืออย่างอื่น เธอเอื้อมมือมาจับข้อมือฉัน คราวนี้เบา สั่น สัมผัสนั้นทำให้ความทรงจำพุ่งขึ้น คืนที่เธอกุมมือฉันใต้แสงไฟ หัวเราะ อบอุ่น แต่ความอบอุ่นไม่กลับมา ฉันมองไปรอบซอย ทางออกดูไกล ยาว มืด เสียงฝีเท้าไกลๆดังแว่ว เหมือนเมืองยังมีชีวิต แต่ไม่ใช่ที่นี่ เธอบอกว่าต้องไปเดี๋ยวนี้ ไม่ควรอยู่นาน ชายคนนั้นขยับตัว เหมือนเตรียมพร้อม ฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่ข้อมือ ไม่แรง แต่แน่น ฝ่าเท้าฉันลากผ่านพื้นเปียก เกิดเสียงเสียดสีเบาๆ ทุกก้าวหนัก เหมือนเดินผ่านน้ำลึก ไฟถนนด้านหลังค่อยๆห่างออก เงาของเรายืด บิด ฉันหันกลับไปมอง คาเฟ่เก่าหายไปในความมืด เธอเดินนำ ไม่หันกลับ ชายคนนั้นเดินขนาบ เงียบ ระวัง ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ดังในหู ไม่หยุด กลิ่นอับของซอยลึกขึ้น ชื้น เหม็นเหล็ก ผนังสองข้างใกล้เข้ามา เหมือนบีบ ฉันอยากถามว่าเราจะไปไหน แต่เสียงติดอยู่ในอก เธอหยุดเดินกระทันหัน ฉันเกือบชนหลังเธอ เธอหันมา สีหน้าเปลี่ยน มีอะไรบางอย่างผ่านดวงตาเธอ ลังเล สั้น ชายคนนั้นมองตาม คิ้วขมวด เธอปล่อยมือฉัน ครั้งแรกตั้งแต่เริ่มเดิน ข้อมือฉันเย็น รอยนิ้วเธอยังอยู่ เธอบอกให้ฉันยืนรอ แค่ครู่เดียว คำว่าครู่เดียวทำให้เวลาหยุด ยืด เธอหันไปพูดกับเขา เสียงเบา เร่ง ฉันได้ยินเพียงบางคำ ชื่อ จำนวน สถานที่ หัวใจฉันเต้นช้าลง แต่หนักกว่าเดิม ฉันก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้าชนของแข็ง ฉันหันไปมอง เป็นประตูเหล็กเก่า ขึ้นสนิม หยดน้ำไหลลงตามร่องสนิม เหมือนเลือดแห้ง เธอหันกลับมาอีกครั้ง มองฉันตรงๆ สายตานั้นซับซ้อน ปะปน เธอขยับเข้ามาใกล้ ช้า ระมัดระวัง เธอบอกว่าถ้ามีทางเลือก เธออยากเลือกต่างไป คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันเจ็บ เหมือนถูกบิด ชายคนนั้นกระแอม เสียงดังพอจะเตือน เธอหลับตาสั้นๆ เหมือนตัดสินใจ เมื่อเธอลืมตา แววอ่อนหายไป เธอเอ่ยคำต่อไป ชัด นิ่ง มือฉันเริ่มสั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ฝนเริ่มสา เสียงหยดห่างขึ้น ความเงียบแทรกเข้ามา นากด ฉันรู้สึกว่าทุกประสาทรับรู้เปิดกว้าง ได้ยิน ได้กลิ่น ได้สัมผัส แม้แต่เสียงหายใจของตัวเอง ก็ชัดเกินไป เธอขยับไปด้านข้าง เปิดทาง ชายคนนั้นก้าวมาข้างหน้า1 ก้าว 2 ก้าว เงาของเขาทับเงาฉัน มืด ฉันเงยหน้าขึ้น มองผ่านเงานั้น มองเธอ คำถามเดิมดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่า ชัดกว่า ทั้งหมดนี้ คือความรักของเธอ หรือเป็นเพียงบทบาท ที่ฉันถูกเลือกให้แสดง หรือเป็นเพียงบทบาท ที่ฉันถูกเลือกให้แสดง คำถามนั้นก้องอยู่ในหัว ซ้ำ ไม่ยอมเงียบ ชายคนนั้นหยุดตรงหน้า ใกล้จนฉันเห็นหยดฝนเกาะขนตาเขา ดวงตาเขาไม่กระพริบ นิ่ง เหมือนอ่านฉันออก อากาศรอบตัวเย็นลง ทั้งที่ฝนแทบหยุด ฉันได้ยินเสียงหยดน้ำจากหลังคาสังกะสี ตกเป็นจังหวะ ช้า สม่ำเสมอ เธอยืนอยู่ด้านข้าง ไหล่ตึง มือกำแน่น ฉันเห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆของนิ้วเธอ เหมือนพยายามควบคุมบางอย่าง ชายคนนั้นเอ่ยชื่อฉัน เสียงต่ำ เรียบ การได้ยินชื่อจากปากเขาทำให้ท้องฉันบิด เขาบอกให้ฉันฟัง แค่ฟัง ฉันพยักหน้าอีกครั้ง ทั้งที่ข้างในต่อต้าน เขาเริ่มพูด ช้า เป็นข้อข้อ เรื่องข้อตกลง เรื่องเวลา เรื่องผลลัพธ์ คำเหล่านั้นไม่มีอารมณ์ แต่ทุกคำกระแทกแรง ฉันมองหน้าเธอ พยายามหาคำอธิบาย เธอไม่สบตา สายตาจ้องพื้น หยดน้ำจากเส้นผมเธอ ตกลงพื้น แตก ภาพนั้นทำให้ฉันรู้สึกแปลก เหมือนเธอกำลังแตกเช่นกัน ชายคนนั้นขยับเข้าใกล้อีกนิด เสียงรองเท้าบนพื้นเปียกดังชัด ฉันรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนผนังซอยแคบลง เขาบอกว่าฉันมีคุณค่า คำพูดนั้นฟังดูว่าง คุณค่าในความหมายของเขา ไม่ใช่แบบเดียวกับของฉัน เธอเงยหน้าขึ้น มองเขา สายตาแข็ง เธอพูดแทรก เสียงเร็ว ชัด เธอบอกว่าพอแล้ว น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เขาหันไปมองเธอ ชา คิ้วขมวด บรรยากาศตึงขึ้นทันที เหมือนเส้นลวดถูกดึงจนตึงสุด ฉันยืนอยู่ตรงกลาง รู้สึกเหมือนวัตถุ เธอหายใจแรงขึ้น อกกระเพื่อม เขาถามเธอสั้นๆ คำเดียว เธอไม่ตอบทันที เงียบ ยาว ฉันได้ยินเสียงเลือดไหลในหู ตุก ตุก เธอหลับตาอีกครั้ง คราวนี้นานกว่า เมื่อเธอลืมตา แววตาเปลี่ยน หนัก เธอบอกว่าแผนเปลี่ยน เสียงนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง เขาเลิกคิ้ว สีหน้าไม่พอใจ ลมพัดแรงขึ้น พาเศษกระดาษปลิว กระดาษชิ้นหนึ่งติดที่เท้าฉัน ฉันก้มมอง เป็นใบเสร็จเก่า มีวันที่ วันที่นั้น ตรงกับวันที่เธอหายไปทั้งคืน หัวใจฉันกระตุก ความทรงจำผุดขึ้น เธอบอกว่าไปทำงานดึก รอยยิ้มวันนั้นผุดขึ้นในหัว ภาพนั้นพร่าเหมือนถูกน้ำสัด ชายคนนั้นก้าวถอยหลังครึ่งก้าว เหมือนประเมินสถานการณ์ใหม่ เธอหันมาหาฉัน สายตานั้น วิงวอน เธอเอ่ยชื่อฉัน ชา หนัก เธอบอกว่าเชื่อเธอ ขอแค่ครั้งนี้ คำว่าครั้งนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าง เหมือนถูกดึงออกจากพื้น ฉันไม่รู้จะเชื่ออะไร เสียง สายตา ความทรงจำ ทุกอย่างปะปน ชายคนนั้นพูดขึ้นอีกครั้ง เสียงแข็งกว่าเดิม เขาเตือนเรื่องเวลา เรื่องคนอื่น คำว่าคนอื่นทำให้ฉันหนาว เหมือนมีใครอีกอยู่ใกล้ ฉันมองลึกเข้าไปในซอย ความมืดขยับ เหมือนมีเงาเคลื่อน เธอสังเกตเห็น ไหล่เธอเกร็ง เธอขยับมาใกล้ฉัน ใกล้จนแขนเราแตะกัน ความร้อนจากร่างเธอ ยังมี แต่จาง เธอกระซิบ เบา เร็ว เธอบอกว่าถ้าฉันเชื่อ เธอจะพาฉันออกไป คำว่าออกไปทำให้หัวใจฉันสั่น ออกไปจากซอย หรือออกไปจากทุกอย่าง ฉันมองมือเธอ มือที่ยื่นมา สั่น ชายคนนั้นจ้องมือเราสองคน สายตาคม เขาขยับเท้า เหมือนพร้อมขัดขวาง ฝนหยุดสนิท เหลือแต่เสียงหยดน้ำจากท่อ ความเงียบหนา กด ฉันรู้สึกถึงกลิ่นสนิม กลิ่นชื้น ลึก ฉันค่อยๆยกมือ ลังเล ปลายนิ้วฉันสัมผัสนิ้วเธอ เย็น ชื้น สัมผัสนั้นปลุกความรู้สึกเก่า แต่ก็เตือนภัย ชายคนนั้นพูดเสียงต่ำ เหมือนคำเตือน เธอหันไปมองเขา สายตาแข็งกร้าว เธอบอกว่าเธอรับผิดชอบ คำนี้หนัก ชัด เขาหัวเราะเบา เสียงสั้น ไม่จริงใจ เสียงนั้นทำให้ฉันขนลุก เขาบอกว่าความรับผิดชอบมีราคา ราคาไม่ใช่เงินเสมอไป ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่น ทั้งที่ไม่มีอะไรขยับ เธอกำมือฉันแน่นขึ้น แน่นจนเจ็บ เธอสูดลมหายใจลึก เหมือนรวบรวมทุกอย่าง เธอเริ่มพูด เร็ว จริงจัง เล่าเรื่องที่ฉันไม่เคยรู้ คน สถานที่ การตัดสินใจ คำพูดไหลออกมา เหมือนเขื่อนแตก ฉันฟัง แต่สมองตามไม่ทัน ฉันรู้แค่ว่า ทุกอย่างซับซ้อนกว่าที่เห็น ชายคนนั้นฟัง นิ่ง ตาไม่กระพริบ เมื่อเธอพูดจบ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ หนักกว่าเดิม เขาถามคำถามหนึ่ง สั้น ตรง คำถามนั้นเกี่ยวกับฉัน เธอหันมามองฉัน สายตารอคำตอบ ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ศูนย์กลาง ทุกสายตา ทุกการตัดสิน ฉันอ้าปาก แต่ยังไม่พูด ในหัวมีภาพซ้อน รอยยิ้ม น้ำตา พล ทุกอย่างทับกัน ฉันรู้สึกถึงรสโลหะในปาก ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เธอบีบมือฉันอีกครั้ง เหมือนให้กำลังใจ หรือกดดัน ชายคนนั้นขยับน้ำหนักตัว เตรียมพร้อม ฉันหายใจเข้า ลึก อากาศเย็นไหลเข้าปอด แสบ ฉันมองเธอ มองเขา มองซอยมืด คำตอบค่อยๆก่อตัว ช้า หนัก ก่อนที่ฉันจะเปล่งเสียง ฉันได้ยินเสียงบางอย่างจากปลายซอย เสียงฝีเท้า มากกว่าหนึ่ง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เธอชะงัก ดวงตาเบิก ชายคนนั้นหันไปทันที ท่าทางเปลี่ยน เงาหลายเงาขยับในความมืด เข้าใกล้ อากาศตึง เหมือนก่อนพายุ มือฉันเย็นจัด หัวใจเต้นแรง ฉันยังไม่ทันได้ตอบคำถามนั้น ทุกอย่างรอบตัว เริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หนัก ชัด เงาหลายเงาโผล่ออกจากความมืด รูปร่างไม่ชัด แต่การเคลื่อนไหวมั่นใจ ชายคนนั้นขยับมายืนหน้าเรา ท่าทางป้องกัน แต่สายตาไม่แน่ใจ เธอปล่อยมือฉัน ช้า เหมือนตัดสินใจแล้ว ความเย็นแล่นผ่านฝ่ามือ ร่องรอยสัมผัสสุดท้ายหายไป เธอก้าวไปข้างหน้า ยืนระหว่างฉันกับเงาเหล่านั้น ไหล่เธอเหยียดตรง หลังตั้ง เหมือนคนที่ยอมรับผลของการเลือก เสียงฝีเท้าหยุด ความเงียบกดลงมาอีกครั้ง ฉันได้ยินลมหายใจตัวเอง ชัด สั่น เธอพูดขึ้น เสียงนิ่ง ไม่หลบ เธอบอกว่าพอแล้ว ทุกอย่างจบตรงนี้ เงาหนึ่งขยับ เสียงถอนหายใจดังเบา ชายคนนั้นหันไปมองเธอ สายตาอ่านไม่ออก เธอไม่ถอย ไม่มองกลับมาที่ฉัน ฉันมองแผ่นหลังเธอ แผ่นหลังที่เคยพิงฉันในวันที่อ่อนล้า ตอนนี้ แผ่นหลังนั้นแบกรับทุกอย่างเอง ฝนเริ่มตกอีกครั้ง เบา เหมือนเสียงกระซิบ หยดน้ำเกาะเส้นผมเธอ ไหลลงตามต้นคอ เงาด้านหน้าค่อยๆถอย ทีละก้าว ไม่มีคำขู่ ไม่มีเสียงตะโกน แค่การยอมถอย อย่างไม่เต็มใจ ชายคนนั้นหันมามองฉัน สายตานั้นเปลี่ยน เหมือนหมดหน้าที่ เขาพยักหน้าเล็กน้อย แล้วเดินตามเงาเหล่านั้นไป เสียงฝีเท้าค่อยๆหาย กลืนไปกับฝน ซอยกลับมาเงียบอีกครั้ง เธอยืนอยู่นิ่ง ไม่ขยับ ฉันเรียกชื่อเธอ เสียงแหบ เบา เธอหันมา ชะ ดวงตาแดง แต่แห้ง เธอมองฉันนาน เหมือนจะจดจำ เธอพูดว่าขอโทษ คำเดียว ชัด คำขอโทษนั้นไม่ดัง แต่หนัก ฉันอยากถาม อยากพูด อยากรั้ง แต่คำทั้งหมดหายไป เธอยิ้มบาง รอยยิ้มเศร้า ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เธอบอกว่าฉันควรไป ตอนนี้ ลมพัดผ่าน เสื้อเธอปลิวเบา ฉันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เท้าหนัก หัวใจหนักกว่า เธอไม่ตาม ไม่เรียก ไฟถนนดวงหนึ่งสว่างขึ้น แสงส้มอ่อนส่องหน้าเธอ ในแสงนั้น ฉันเห็นเธอชัด เป็นครั้งสุดท้าย ฉันหันหลัง เริ่มเดิน ทุกก้าวเหมือนดึงบางอย่างออกจากอก เสียงฝนตามหลัง ไม่เร่ง ไม่หยุด เมื่อฉันถึงปากซอย ฉันหันกลับไปมอง เธอยังยืนอยู่ที่เดิม เล็กลง ใกล้ออกไป ไฟถนนกระพริบ แล้วนิ่ง เงาของเธอกลืนไปกับความมืด ฉันยืนอยู่ตรงนั้น นิ่ง คำถามเดิมยังอยู่ แต่ไม่ต้องการคำตอบแล้ว ความจริงชัดพอ โดยไม่ต้องพูด ฉันหายใจลึก กลิ่นฝนครั้งสุดท้าย แล้วก้าวออกไป สู่ถนนที่ยังมีแสงไฟ ทิ้งซอยนั้น ทิ้งเธอ ทิ้งบทบาทที่ฉันไม่เคยเลือก ความเงียบตามมา แต่ไม่อึดอัดอีก มีเพียงเสียงฝน และหัวใจ ที่เริ่มเรียนรู้ การเดินต่อไปคนเดียว